โรงแรม ฮิลตัน การ์เดน อินน์ อัลบานี แอร์พอร์ต ค่ะ จะมีความร่มรื่นมากๆเลยค่ะ นี่เป็นบริเวณล็อบบี้ของทางโรงแรมนะคะ คือเขาจะไม่มีน้ำดื่มให้ในห้องเหมือนเหมือนที่โรงแรมที่ไทยนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน เอ แอม Thai Channel ค่ะ วันนี้นะคะ เอจะพาเพื่อนๆไปที่โรงแรม ฮิลตัน การ์เดน อินน์ อัลบานี แอร์พอร์ต ค่ะ เป็นโรงแรมในเครือของ Hilton นะคะ แล้วก็เป็นโรงแรมระดับ สาม ดาวค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆกับสนามบินของเมืองอัลบานี รัฐนิวยอร์ก ห่างกันจากสนามบินประมาณ สาม นาทีเองนะคะ แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงเครื่องบินเลยนะทุกคน แล้วก็ในตัวของโรงแรมเนี่ยนะคะ ก็จะมีความร่มรื่นมากๆเลยค่ะ สมชื่อของเขานะคะ ก็คือ Albany Garden Inn ค่ะ อันนี้เป็นบริเวณด้านนอกนะคะ แล้วก็เป็นบริเวณด้านหน้าของของโรงแรมค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้านะคะ ไปดูตรงประตูโถงทางเข้ากันนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาตอนเช้านะคะ ก็จะมีพนักงานมาเป่าเศษใบไม้ แล้วก็เศษฝุ่น พวกฝุ่นขยะนะคะ ตรงด้านหน้าของบริเวณล็อบบี้โรงแรมค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีการจัดตกแต่งมีดอกไม้สวยงามนะคะ แล้วก็นี่เดี๋ยวเดินเราเดินเข้าไปข้างในกันค่ะ นี่เป็นบริเวณล็อบบี้ของทางโรงแรมนะคะ ก็จะมีบริเวณที่ไว้สำหรับแขกมานั่งพักนะคะ แล้วก็มีน้ำบริการ แล้วก็มีในโซนของนี่ตรงนี้ก็จะมีแบบเจลทำความสะอาดมือนะคะ มีบริเวณที่บริการน้ำดื่มแล้วก็กาแฟค่ะ ซึ่งโรงแรมของอเมริกาจะต่างกับที่บ้านเรานะทุกคน คือเขาจะไม่มีน้ำดื่มให้ในห้องเหมือนเหมือนที่โรงแรมที่ไทยนะคะ เดี๋ยวเอจะพาเพื่อนๆไปดูในโรงแรมอีกทีนึงเนาะ แต่นี่ตอนนี้ก็คือให้เพื่อนๆดูบรรยากาศของบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมก่อนนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นสวนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินออกไปดูสวนตรงตรงนี้กันนะคะ ดอกไม้ก็เนื่องด้วยหน้านี้นะคะ เป็นหน้าร้อนนะคะ ดอกไม้ต้นไม้ก็จะดูสวยงามนะทุกคน ตอนนี้เราได้ห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในห้องค่ะ อาจจะมืดนิดนึงนะ เพราะว่าเราเข้าห้องมาพร้อมกันนะคะ นี่เป็นบรรยากาศภายในห้องนะคะทุกคน ขออนุญาตไปเปิดไฟก่อนนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องนะคะ ทุกคนก็จะมีเครื่องชงกาแฟนะคะ แล้วก็มีเอ่อเตาไมโครเวฟนะ เปิดไฟแล้วสว่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดไฟอีก คือปกติแล้วอะถ้าที่ไทยเนาะ พอเราแบบเปิดไฟสวิตช์หนึ่งอะมันจะสว่างทั้งห้องเลย แต่ว่าภายในห้องที่นี่นะคะ คือคุณจะต้องไปเดินเปิดไฟโคมไฟแต่ละตัวแต่ละตัวนะทุกคน ต้องไปเปิดไฟเองอะ คิดดูสิ อืมสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องนะคะ ทุกคนก็จะมีโซฟานะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ เหมือนเก้าอี้เขียนหนังสือนะคะ แล้วก็จะมีทีวี ซึ่งก็จะมีช่องของต่างประเทศเนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีโคมไฟเยอะมากเลยห้องเนี้ย มีไมโครเวฟนะคะ แล้วก็มีตู้เย็น อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น อันนี้เป็นเตียงนอนนะคะ ก็เป็นเตียง เตียงนอนขนาด king size นะทุกคน ห้องนี้นะคะ สิริรวมค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่วันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ก็หรือประมาณ สามพันหกร้อย บาทค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีหมอนสำรองให้ แล้วก็จะมีไม้แขวนเสื้อ มีเตารีด แล้วก็โต๊ะรีดผ้าให้นะคะมีกระจกบานใหญ่เบ้อเร่อเลย อยู่หน้าห้องน้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำนะคะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ ชักโครก ก็ปกติเหมือนโรงแรมทั่วๆไปเนอะ แต่ว่าก็โดยทั่วไปอะความสะอาดคือก็ให้คะแนนความสะอาดที่ระดับที่โอเคเลยนะคะทุกคน ความสะอาดดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องน้ำที่เขาให้นะคะ นอกจากผ้าเช็ดตัวแล้วนะคะ ก็จะมี เอ่ แชมพู ครีมนวดผม แล้วก็สบู่สองก้อนนะคะ สบู่ก้อนหนึ่งสำหรับสบู่ที่อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็สบู่อีกก้อนหนึ่งเป็นสบู่อาบน้ำค่ะ ทั้งหมดยี่ห้อเดียวกันหมดเลยก็คือ Neutrogena นะคะ แล้วก็จะมี ไดร์เป่าผมค่ะทุกคน นี่อยู่ในถุงซุกไว้ด้วย ไดร์เป่าผมนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่า เขาพร้อมใช้งานไหมนะคะ แล้วก็ เอ่อ อยู่ในสภาพที่แบบ ใช้งานได้หรือเปล่านะคะ ปกติแล้วนะทุกคนก็โรงแรมของต่างประเทศก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกัน โรงแรมนี้อ้าว ไดร์เป่าผมพัง เดี๋ยวซ่อมก็สอนซ่อมซ่อมเองก็ได้นะทุกคน ด้านนอกนะคะจะมีไมโครเวฟนะคะให้ แล้วก็อย่างที่บอกมีเครื่องชงกาแฟนะคะ ก็จะมีกาแฟไว้ให้ด้วย ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นกาแฟแบบไหนนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น กระป๋องใส่น้ำแข็งค่ะ ซึ่งจะมีตู้น้ำแข็งอยู่ด้านนอกนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะไปกดได้ค่ะ ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ในตู้ข้างล่างนี้ก็จะเป็นตู้เย็นค่ะ เป็นตู้เย็นขนาดเล็กนะคะ แต่ว่าไม่มีอะไรในตู้เย็นเลย น้ำสองขวดนี้เราเอามาเองค่ะทุกคน โรงแรมไม่ได้จัดไว้ให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น รีโมททีวีนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีปลอกอย่างเงี้ย คลุมไว้ให้เพื่อจะเป็นการบอกเราว่า มันเขาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วยังไม่ได้ผ่านการใช้งานจากแขกท่านอื่นๆ ก็คือเหมือนกับว่า เอ่อ เขาทำความสะอาด แล้ว และไม่ได้มีคนอื่นใช้ มีความสะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะคะ คือความหมายคือคนอื่นใช้มาแล้ว แต่เขาทำความสะอาดให้เราแล้ว แล้วเขาก็ใส่ปลอกไว้ให้เหมือนกับว่า มันผ่านการทำความสะอาดแล้วนั่นเองค่ะ ช่องทีวีก็อย่างที่บอกนะคะ ก็จะเป็นช่องเคเบิลของ ของในเมืองหรือในรัฐนั้นๆค่ะ สำหรับ Hilton Garden Inn นี้นะคะ เป็นโรงแรมระดับ สาม ดาวนะคะ ทุกๆคน แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เยอะพอสมควร ถ้า ถ้าเทียบกับ ระดับการให้บริการของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เพราะว่าคือเอาเราจะเอาไปเทียบกับประเทศไทยเราไม่ได้นะ เพราะว่าเอ๋จะบอกเลยว่าโรงแรมที่ไทยอ่ะจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เยอะกว่านี้ในระดับราคาเท่านี้นะคะ แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยก็ถือว่าเนี่ยคือมาตรฐานของเขานะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเขานอกจากว่าในห้องอ่ะจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกตามที่เอ๋พาเพื่อนๆมาดูแล้วนะคะ ภายนอกนะคะเขาก็จะมีลานสำหรับเป็นลานกลางแจ้งที่ก่อกองไฟได้นะคะ แล้วก็มีศูนย์ฟิตเนสนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำในร่มด้วยค่ะ แต่ว่าความใหม่ของโรงแรมเนี่ย ถือว่าโรงแรมอ่ะมีความเก่าแล้วก็ต้องการการซ่อมแซมเยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าอย่างบางทีอ่ะคือวันที่มาทุกอย่างโอเคหมดเลย แต่วันที่สองวันที่สามคือเออยู่ที่นี่ค้างที่นี่สามคืนสี่วันนะคะ มีอยู่วันหนึ่งคือที่กดลิฟต์เสีย คือเราไม่สามารถที่จะกดลิฟต์ได้ เราจะต้องรอให้มีคนอื่นอ่ะลงมา เราถึงจะสามารถขึ้นไปได้ แล้วห้องที่เออยู่อ่ะคืออยู่ชั้นสาม บางทีเราไปธุระมาเหนื่อยเนาะทุกคน เราไม่อยากเดินขึ้นบันไดไง เพราะฉะนั้นก็คือตรงเนี้ยก็คือสิ่งที่เอจะหักคะแนนของโรงแรมนี้นะคะ แล้วก็ location ของโรงแรมเนี่ยอยู่ไกลจากตัวเมืองพอสมควร ถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้กับสนามบินนะคะ แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอะเหมือนถ้าอย่างบ้านเราอะเราก็จะเลือกโรงแรมที่อยู่ใกล้ เซเว่น อีเลฟเว่น ใช่ไหม ที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ บางทีเราอยากแบบออกไปหาอะไรกินอย่างเงี้ย โรงแรมเขาค่อนข้างที่จะอยู่ไกลจากตัวเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านอาหารก็จะห่างไกลพอสมควร เราจะต้องขับรถไปอีกประมาณ เก้าถึงสิบ นาทีนะคะ ถึงจะถึง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณจะต่อเครื่องหรือคุณจะเดินทาง โรงแรมนี้เหมาะมากๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงเครื่องบินขึ้นลงให้รบกวนเลยนะคะ เอกก็หวังว่าการรีวิวโรงแรม ฮิลตัน การ์เดน อินน์ อัลบานี แอร์พอร์ต ในครั้งนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะไม่ได้มาพักหรือมาเที่ยวด้วยตัวเอง แต่เอกก็เชื่อว่าจะเป็นการทำให้เพื่อนๆได้เห็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งก็คือโรงแรมในต่างประเทศกับโรงแรมในประเทศไทยมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ